ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Free Fire แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกนะครับ ก็คือกิจกรรมแจกเพชรฟรีนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ากิจกรรมเหมือนเดิมครับ แจกเพชรฟรี กติกาง่ายๆครับ หนึ่งครับ ไปกดติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับ สองครับ คอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมเท่านั้นนะครับ บอกแล้วนะครับ สอง ให้ไปคอมเมนต์ใน YouTube ผมเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ผมขอผู้ติดตาม เจ็ดสิบ คนนะครับ เจ็ดสิบ ผู้ติดตามนะครับ คลิปนี้ ถ้าถึง เจ็ดสิบ ผู้ติดตามเมื่อไหร่ผมจะมาทำการแจกเพชรอย่างแน่นอนเลยนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ เอ่อ ส่วนที่ใครยังไม่เข้าใจที่เห็นคลิป ใน TikTok ให้ ให้ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนให้ปัดไปขวานะครับ แล้ว มันจะเข้าไปที่หน้า TikTok ผมแล้วจะมี รูป YouTube ให้กดเข้าไปตรงนั้นนะครับ กด กดเข้าไปตรงนั้น เสร็จแล้วก็เข้าไปติดตามใน YouTube ผม แล้วก็คอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมที่ผมจะลง อี พี ที่ ห้า นี้เท่านั้นนะครับ อย่างอื่นผมไม่นับนะครับ โอเคครับ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็อย่าลืมมาติดตาม และก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับ รางวัลก็มีเหมือนเดิมครับ สาม รางวัลนะครับ จำนวนเพชรก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับ สาม รางวัล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับ สาม รางวัลนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ